ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไม่สู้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  ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผ่านแล้วมันผ่าน
ตกมา
เอาหลับเลยเอาหลับเลย
แล้ว ละ เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ครับอยู่กับเพื่อนๆนะครับทั้งหมด7คนนะครับนะโลขอเสียงหน่อยครับโลโล
ฮัลโหล
อ้าวโอ้
ฮัลโหล
โง่ตามความเร็วกูไม่ทันหรอกปุ๊บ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 
เออเออ
เร็วมากเร็วมาก
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับเราอยู่ในเกม
อย่าที
Party Animal นะครับก็เป็นเกมปัญญาอ่อนนะครับแต่ว่าภาพเนี่ยออกจะน่ารักนิดหนึ่งเนี่ยก็คือเกมมันง่ายๆครับก็คือซัดกันจนกว่าจะได้ผู้ชนะนั่นแหละซึ่งตัวละครของเรานะครับก็จะเป็นพวกหมาปุกปุยนะครับเป็ดไดโนเสาร์โง่ๆนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นในเกมนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาตามหาแชมเปี้ยนกันไปพร้อมกันยังฮัลโหล
พร้อมแล้ว
ไปเลยไปเลยเอาแล้ว
เลย
เออ
บูมเข้ามาก่อนบูม
ไปบูมก็บูมกลับมาก่อน
เข้ามาก่อน
เอาเหรอเอาแล้วสเปกเตอร์
เออ
เออ
spectator ฮีโร่ spectator
สเปกเตอร์
สเปค
เอาล่ะกติกาเกมนี้ง่ายๆเลยนะก็คือเราจะได้อยู่บนสิ่งก่อสร้างเล็กๆเว้ยพวกเครื่องบินพวกเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็เราสามารถเลือกตัวละครได้ด้วยนะว่าเราจะเป็น
ว้าวเรือดำน้ำ
น่ารักจังเลย
ตัวไหน มีกระต่ายมีแมว
เป็นน้องนาค
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยกูขอเป็นไดโนเสาร์นะ
เอง
เฮ้ย
สามารถกด
เดี๋ยว
กูเอง
W S เพื่อเลือกสีได้นะ
เฮ้ยกูเป็นพี่เคแล้วกันอะไรนะ
นี่ตัวเองนี่กูเอง
อ๋อเราเปลี่ยนสีได้ด้วย
อืม
W S
โอ้
W กับ S เปลี่ยนสีโอ้
ใช่ W S เปลี่ยนสีได้
พี่บอยตัวนี้เหมือนพี่บอยเลยไอแมวใส่ผ้าปิดตา
ตัวไหน ทำไม
มันดูเท่
เนื้อสัตว์จระเข้ก็ต้องสีเขียวสิวะ
ไม่เอา
ขวิดแม่งเลยโง่ไอ้
ไอ้บูมเป็นลัดนะไอ้บอยเป็นเป็ดไอ้บอยเป็นเป็ด
ไม่เป็นเป็ด กูเป็นเป็ดกูเป็นเป็ดกูเป็นเป็ด
เออมันเป็ด
เป็ดเหลือง
เจอ
ได้
เป็ดทองไอ้เป็ดทองโอ้เป็ดทอง
ขวิด
เป็ดทองเออเนี่ย
เหมือนพระสักการะแถวบ้านกูเลย
เปลี่ยนอะไรสัตว์
<laughs>
หมา
นี่ไง
มีไม่เป็นไดโนเสาร์อ่ะมีไดโนเสาร์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้า สี
เอามีซ้ำกันด้วยไออ่อน
ไอ้มีคนเป็นเคเหมือนกันด้วย
ใครเป็นเข้วะ
ไอ้เคสองสี
เอาล่ะกติกาง่ายๆคือกดชิปวิ่งฮัลโหล แล้วยังไงวะ ยังไงวะ
ไอ้ผมโดนขาคู่ใครไม่รู้นิ่งไป
ยังไงวะ ยังไงวะ
โอ้
แล้ว
ย
ตายอะพี่นี่นะ ไอ้บูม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 โอ้ย
ผมโดนขาคู่
นัวนัว
ไอ้ขวิดแม่ง
ไปไม่รู้
กระโดดกระโดด
ไอ้สัตว์เจอมวยหยงชุนกูเอา
ลื่นลื่นตกเครื่องบินตาย
เฮ้ยปืนยิงปืนดิ
มวยหยงชุนมวยหยงชุนมวยหยงชุน
บอยยิงปืนยิงมัน แน่ตรงเท้ามึงอะ
พี่แต่ขาคู่ไปเลย
ไม่
กดคลิกซ้ายค้างบอยคลิกซ้ายค้างเก็บปืน แล้วยิงอ้าว
โง่เอ้ย
ส่งเรื่องระหว่างไอ้บูไอ้บอย
สู้กูไม่ได้หรอกโง่
แล้วทำไมมึงต่อยกันคนละทางวะ
นี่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 
นั่นแหละ ว้า
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ทำไมจบเร็วจัง
ไอ้บอย
โกดักชนะ
ทำไมจบเร็วจบเร็วจังวะ
โอ้โห
ผมโดดถีบขาคู่ใครไม่รู้ตกเครื่องบินไปเลยตอนแรก
กูไม่รู้ ต่อยหมด
เอ้ยอย่ามาอยู่กูอย่ามาอยู่กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เบเกตไอ้ล้มคนล้มไม่ต้องซ้ำคนล้มไม่ต้องซ้ำ
อ ยานี่แน่ทุบเลย
เอ้ยอย่ามาอยู่กู
อย่าเบเกตอย่าฆ่าเรา
ไป เลย เอา
แม่งเลย ขวิดแม่งเลยขวิดแม่งเลย
ชาร์จพลัง
ขวิด
อย่ามายุ่งกับกู
หัวโขก
เอ้ยอย่ามาอยู่กูอย่ามาอยู่กู
หมุน หมุน
จ้าแข่งอ่ะกูแข่งอ่ะเอาทำไมกูแข่งอ่ะ
หมุน ไหนบูมอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียบอยเฮียบอยแข็ง เฮียบอยแข็งเฮ้ย
ไอ้เหี้ยถือปืน
อ้าว ใคร
ไอ้ถือปืนแล้วก็ไอ้เหี้ยอะไรถือปืนอ่ะ
แข็ง ไปเลย พี่เกมยาพี่เกมแข็ง
เขาถือปืน
ปืนไอ้เหี้ยที่หายเลยไอ้เหี้ยยิงกูแข็งตกไปเลย
เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหเกิดมากู
เปิดมา
มาถึง
กระทืบ
ไอพี่มึงจะเอาเหรอมึงจะเอากูใช่ป่ะ
ก็ไปด้วยกันเลย
กระทืบก่อนเลย
ได้กูเรียกพวกไอ้
นี่เนี่ยเตะปืนตกเลย
บุมช่วยด้วยบุม ไอ้ดีด้วย
เตะปืนตกเลย
มึงอย่าไปไหน
บุมช่วยด้วย
อย่า
เห็นแล้วแหละ
แดนหลบแดนโอ๊ยกระบอกสองท่อนกูเอง
อะไร ใครกระโดดลงไปมัน
กูบูสลีเจอบูสลีกูไอ้โง่
เดี๋ยวไอ้บุมหยุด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  ไอ้
เอ้ย
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้กูไม่สู้กูไม่สู้ ว้า
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผ่านแล้วมันผ่านแล้ว
เอาหลับเลยเอาหลับเลย
ละ
ไม่อยากจะเชื่อ
เจ้าบอย
ผ่านคำเดียว
เฮ้ยเฮ้ยลื่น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 
อ๋อปีกมันมีน้ำแข็งมันลื่น
อ๋อมันมีน้ำแข็งเหรอ
เออมันจะค่อยๆเย็นขึ้นมั้ง
ไอ้เหี้ยบูเป็นโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้นี่กระบองกระบองกระบอง
อ๋อไอ้เหี้ย
ว่าตายไม่อยากกลัว
ใจดี
อ๋อ
ไปแล้ว
กูหลับอ๋อ
โอ้ยใจดี
ไอ้กูหลับฮัลโหล
ไม่โ
เดี๋ยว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 
ชกแม่งเลย
ไปแล้วบาย
มานี่มึงมานี่เลยไปกับกู
ยังไงวะ โอ้ย
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไอ้เหี้ยนาคอย่าไอ้เหี้ยนา
ไปกับกู
ได้ระเบิดวะได้ระเบิดวะ
ค
อ้าวไอ้โง่ไม่ใช้
เออ
ไอ้ดีลืมเปิดไมค์เปล่าไทดี
สโลว์เชีย
อ้าวแล้วใครชนะวะเนี่ย
โกดัก
พี่บอย
ไอ้บอยชนะเหรอไอ้เหี้ยไปต่อยกันได้ตรงนี้
กูที่หนึ่ง เย่ ลงไปมึงลงไป
ตรงนี้ไปต่อยกันได้เยี่ยมหนาดำไป
มายุ่งอย่ามายุ่งกู
โอ้
ว้าวอุ้ย
อิชิบัน
นี่น่าจะง่ายนะ
อิชิบัน ฮาจิบังอะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็ง
เฮ้ย
ปืนน้ำแข็งเอาเอ็ม
มีคนหยิบไปเลย
โอ้เดี๋ยว
แข็งไอ้ใช้ดีแข็ง
ทำไมผมคนเดียวอ่ะ
อย่ายุ่งกับพี่เค
เฮ้ยใช้ปืนยังไงใช้ปืนยังไง
ไอ้ลูกตุ้ม โอ้
กดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายคลิก
อะไร
เอา
ซ้าย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยิงไอ้พี่แข็งมาแล้วไอ้เหี้ยพี่แข็งมาแล้ว
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยว้า
ไปหน้าไปหน้าไปหน้าไป
เฮ้ยหยิบกดอะไรหยิบกดอะไรหยิบกดอะไร
กลัวกูมือกลัว
นี่นะ
เตะขวาคู่ไปเลย
ไอ้ใจดีมันคืออะไรแก๊สสลบเหรอ
มันน่าจะใช่นะลง
เตะขาคู่ไปเลยไม้คอสโปรโมชั่น
เอาไม่ได้ใช้แก๊สสลบแล้วใช้ดิ
เดี๋ยวขอ
เกี่ยวอะไรเอา
ไอ้ปุ๊ อ่ะมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยมึงอยากได้มึงเอาไป
เบเกต
ไป
เก็บโอ้ย
พี่บอยแม่งโกงอ่ะ
โอ้ยธนูปักโอ้ยธนูปักกูช่วยกูด้วย
ยิงยิง
โอ้
ยิงยิง
ฮึบ
ยิงยิง
ฮึบ ฮึบ
ทำไมพี่เกมขึ้นไม่ได้
ไอ้ช่วยกูดิกูโดนปิดกูโดน
อย่ามายุ่งกับกูไอ้พี่
ยิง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 
หน้าไว้ยิงไอ้ กู โดนกี่ดอกเลยให้
โคตรเหี้ยเลยจริงเลย
ยิงยิง
ไอ้เหี้ยยูนิคอร์นมึงดูไอ้เหี้ยยูนิคอร์น
ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยแม่งกูแข็งอ่ะ
เดี๋ยวมึงดูไอ้เหี้ยบูม
เออเอาโดนพิษ
แม่งเหี้ย
โดยบอยมันยิงรัวๆ
เหี้ยแล้ววะเหี้ยแล้ววะ
ลาก
ไม่ตก
ลาก
เลย
ไอ้บูมลากมาดิ
ได้ปืนด้วยเหรอ
บอยเอาพี่บอยพี่บอยอย่าไปยอม
ใครบอกว่า
ไม่โดนจู
เอ้ยมันจุก
ตี
เอ้ย
ยา
ดัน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 
ใครบอก
โดนตัวเอง
เมลเบรกเมล
ฮึบ
นี่ไง
เฮ้ยดัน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 
ไอ้ดันลงไปเลย
ดันไม่ได้ดันไม่ได้
วางปืนไอ้โง่วางปืนก่อน
ไปวางไว้ นี่ไง โอ้ย
เป็นแข็งไปแล้ว
เป็ดน้อย
พี่บอยสู้ๆพี่บอยสู้ๆ
เข้ามาดิเข้ามาดิโง่เข้ามาดิเข้ามาดิ
แบบ
เฮ้ยมันมีดึงสุนทรควายควายด้วยน่ะ
อ๋อเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
เฮ้ยควัน
เฮ้ยแก๊สมันขึ้นมาแก๊สมันขึ้นมา
เริ่ม ควันเริ่มขึ้นแล้วควันเริ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ยแก๊สพิษแก๊สพิษแก๊สพิษ
ไอ้ละเหยอยากที่ปีรับไอ้โง่
อะไร
ที่อาวุธไงวะ
เป็ด
กด X ป่ะกดอะไรวะ
เป็ด
กด G ป่ะ G X ป่ะ
กดอะไรที่อาวุธกดอะไรที่อาวุธ
ยา
กด F กด
กระจอกกระจอก
F
กด F กด F
ไป
กด F ทิ้งกด F ทิ้ง้
โง่เอ ยเอ้ย นี่ไง
เออกด F ทิ้งเออ
เอาล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วแพ้แล้ว เอ้ยไม่แต่ว่าเขาจะขึ้นมาทัน
ยัง มันลงได้สองครั้งมันลงได้สองครั้ง
อ้าว
ไม่ถ้าเกิดอยู่ล่างนานเกินก็ตายมันโดนแก๊สพิษ
เออ
นิ่งเลย
ลม
ลมควัน
นิ่ง
แก๊ส
เลย
กูแคมป์มึง
ตายลมแก๊ส
เกม
เฮ้ยผมที่7ว่ะ
เจ็ดคนเหี้ย
ไปไรเดี๋ยวโมจริง
ยังไง
ไอ้นี่อะไรวะกูอยากรู้มากเลยเจม
เบสบอลเบสบอลเบสบอลมาเบสบอล
กูอยากรู้บ้างเลยเอาแล้วกูไปโหนอะไรเนี่ย
มาเบสบอลมา ขาคู่ขาคู่ขาคู่
ใครกระโดด
เฮ้ย ใช้ไม้กดอะไร
ใครกระโดดเตะไอ้ยัยทีนี่เหรอ
ขาคู่กดอะไรกดอะไร
เฮ้ยมึงทำไมมึงฆ่ากูเนี่ย
ซุปเปอร์กิก้า
ขาคู่
ไอ้เชี่ย
ไอพีพีขอขาคู่หน่อยโอ
นี่
เอ้อไอ้เหี้ยพี่โคตร
ย
ติด
โหด
มันด้านบนเลย
เหี้ยพี่โคตรโหดเลย
พี่บอย
อย่า
ซุปเปอร์เอาอย่า
ซุปเปอร์คิกอะ
เอาลงไปตายเลยหัวฟาดตายแล้ว
นั่นแหละไอพี่เอาเลย
เอาแม่งไปแล้ววะ ไปแล้ววะ
รอแคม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 
แฮม
ปัด
อ้าวไอ้เหี้ยแมวโง่
เอาเกมวิก
อย่
เอ้ย
ลอดลอด
า
ลากมันลงไปเลย
ลอด
บอยลากพี่บอยลาก
เฮ้ยอะไรอะเล่นเทนนิสเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเทนนิสเหรอ
เอาอะเอาอะ
ตีหัวมันเลย
สปับโอ้ยโอ้โห
โอ้
นี่ไงโอ้โห
อุ้ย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 
เฮ้ยไม้เทนนิสโหดว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
หมุนรอบ
จากกระดัดนะจากกระดัดคาเม
กระเด็นเลยปะเนี่ย
แบตเทิลบูเล่
โทโร
แบตเทิลบูเล่
จากกันนะ
เฮ้ย
ไปโชว์เว้ย
บัวบัวบัว
ไอ้โง่จะไม่ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนลงมาเฮ้ยโดนลงมา
เฮ้ย
เฮ้ยโดนลงมา
เฮ้ย
กระโดดกระโดดไอพี่กระโดดเตะได้พี่กระโดดเตะได้พี่
จูกเหรอ
ไอ้เหี้ยโทมาฮอกลงไปเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้แล้วพี่บอยตัวเต็งผมรู้แล้วต้องเล็ง
เปื่อยเลย
เฮ้ย
ใคร
ไม่สู้ละเฮ้ย
อุ้ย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 สลบ
โอ้ย
หลบ หลบ
ไม่แค่ยา
งงไอ้ หลบ
อย่าหยิบปุ่มอย่าหยิบ
ไอ้เดียวบอยเอา
เวงเวง
ขาคู่ขาคู่
ไอ้เหี้ย ไอ้เมเกตมันกระโดดทีสองตีกูเลยเหรอ
โอ้ย
ไอ้ใจดี
ขาเออ
กระโดดขาคู่ไงวะเมเกต
ไอ้บอยคืออะไรอ่ะ
ต้องกดวิ่งกระโดดไปคลิกขวา
กดชิปแล้วคลิกขวาพี่
นี่
โอ้ ตีเนี่ยกระโดดขาคู่ไอ้สัตว์
โอ้
เอากระโดดตกกระโดดตก
อย่านะอย่านะ
เอากูตกตายอ่ะ
เสร็จกู
อย่านะ
เอ้ยไม่เป็นบอล
ไอ้เหี้ยตกไปนอนไปนอน
อย่านะโอ้ ย
อ้าวกูกลัวมาโอ้
ไอ้บูมไอ้บอยเอาไอ้บูม
โอ้ย อย่านะไม่เกตอย่าขอร้อง
ไปเกต
ลงไปเลย เฮ้ยเขาร่วมมือกันสอง
เอา
ไอ้เหี้ย
คนนี้
ไปเทนนิสโกงยังหายเลย
ไอ้อ้ำเอาไอ้บอยลงไปก่อนไอ้อ้ำ
ได้เลยพี่
ไอ้
นี่ไง โอ้
เบเกตได้จังหวะแล้วเว้ยเบเกตมันได้จังหวะแล้ว
ไม่เป็นบอลก็ไปไหนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เอาเขาตีผมตายเลยตายแบบตายข้างบน
เอาตายเลยเหรอ
เอาตายเลยคอหักตายเลยเอา
โอ้ยตายเลย
เอามันมีตายด้วยเหรอ
อ๋อมีเลือดหมดนี่หว่ามีเลือดหมดมีเลือดหมด
เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
โอ
ไม่ได้แล้ว2 โมง้แล้ว2 โมงแล้ว
เลือดอยู่ซ้ายบนปะ
ไม่ได้แล้วกูไม่ได้อ๋อเออว่าเลือดอยู่ซ้ายบน
โคตรโหดเลย
มันเป็นเซมิน่า
โอ้ย
พี่บูมเหรอ
มีเลือดด้วยเหรอ
พี่บูมเหรอเอ้ย
ทำไม่ได้โง่
เอา
นี่เนี่ยกระโดดทีสองตีเลยเชี่ยเอามึงไอ้สัส
พี่เจมส์
ยืนน้ำเหี้ย
โอ้ย
นี่นะ
ขอเคาะหน่อยขอเคาะเคาะเคาะ
นี่ไง ไม่เก
ทุบ
ขอร้อง
ทุบรัวๆทุบรัวๆ
พี่รู้พี่ แย่ แย่
โอ้ยโดนขาคู่
แบตเทิลบอกเลยเอาไอ้
นี่ไง
ตีไง รับกวาดขยะ
โอ๊ยปิวเลยตายเลย
รับกวาดขยะ
ไอ้กูลอยมาก่อนไกลเลยเจ๊
รับกว่าขยะทั่วราชอาณาจักร ยึดแม่
ไอ้กูลอยมาก่อนไกลแล้วไงหวดกูเมื่อกี้
เฮ้ยคอนโบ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 
โอ้ขาคู่เลย
คอนโบคอนโบคอนโบ
เฮ้ยเพื่อนกำบังกำบังกำบัง
อุ้ยอุ้ยน็อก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 
เชียดิ
ขาคู่ขาคู่
ยา
ไอ้ยอย่า
นี่นะเอามันออกแก๊ส
ไป
ไม่
ไอ้หน้าด้าน
โอ้ยหลบลิงหลบลิงก็ปุ๊บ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 
ไอ้บูมไอ้บูมถอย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 
ไอ้ยิงไม่โดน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 เชียดิ
บูมถอยไอ้บูมถอยไป
โอ้ยลบลิงลบลิง
ไอ้บูมถอยไป
หลบหลีกแทรกซึมหลบหลีก
ไอ้บูมถอยไป
โอ้
สวีทสวีท
เฮ้ยพี่โบคอนโบหยิบเลย
เฮ้ย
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 ไอ้สูดเข้าไป
โอ้ย
สูดเข้าไปพวกมึงจงสูดเข้าไป
เฮ้ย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 อย่า
ไอ้บูมเนี่ยไอ้บูม
อยู่ก็ไป
อย่าดีมากขอบใจ
กูตายแล้วพวกกูจะสู้จะตาย
ไอ้บอลลงแก๊สตาย
หลบหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้บอลลงแก๊สตาย
หลบหลบ
อย่าวิ่งถอยหลังอย่าโล
ฮึบ
อย่าเด้
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีกิ้งด้วยเหรอ
หลบเลยหลบ
จุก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 
ฮึบฮึบ
กิ้งหลบด้วย
ฮึบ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 
เฮ้ย
เฮ้
อ้า
หลบ
นี่สูตรเข้าไปมันคือ
เฮ้ยยัง
ยัง
ความกลัว
อีกทีนึงไปเกตอีกทีนึง
สูด
สูตรเข้าไปมันคือความกลัว
ไอ้บุ้มหรือใครว่าหัวกูลอยไปดาวอังคารเลยเมื่อกี้
เชียดิ
ไม่รู้ไม่ใช่ผม
ทะลุออกแมปไปเลยกูเชียเลย
โอ้
ไอ้เชี่ยเฮ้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 ย
เอ้ยมีคนขาคู่ลงไปข้างล่างไอ้ตายแน่นอน
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ยา
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เดี๋ยวไอ้เกตมันขึ้นยังไงวะ
ผมเนียน
กดคลิกซ้ายแล้วกด spacebar
โอ้ ย ไอ้พี่อ่ะพี่อ่ะ
หรือ spacebar เนี่ยจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยขึ้นไม่ได้
เออแหง
เอาพี่เจไปตอนไหน
เออไอ้พวกน่ากลัวไอ้หมายเลย
กูไปแต่แล้วดูไอ้เหี้ยบูมเลย
ไอ้บอยไปแล้ว
ไปด้วย
ไอ้พี่บูมยิงมา พี่บูมยิง
แครี่บูดี้
ไอ้ผมจะ
ไอ้เอามึงจัดการเลยเนี่ยจุดอ่อน
มันหยิบอาวุธยังไง
พวก
เชียดิ
อ่ะ
ตีไกลจุดอ่อนพวกตีไกลเหี้ยจุดอ่อนพวกตีไกล
มันหยิบอาวุธยังไงอ่ะ
นี่
คลิกซ้าย
กด F
คลิกซ้ายค้าง
โดนเอากูตายแล้วเอากูโดนยิงกันตาย
คลิกซ้ายค้าง
โอเค
เลย กูโดนยิงกันตายเลยอ่ะ
เฮ้ย reload reload
วิลเลเจอร์
รีโหลดรี
reload reloading
เอา
reloading
จุดอ่อนพวกตีไกลจุดอ่อนพวกตีไกล
เอ้ยเฮ้ย
โอ้ยลงข้างล่าง
reload
แค
ตายเลย
ม
อุ้ยเขามีมงกุฎหมดแล้ว
เฮ้ยกูไม่คิดจะชนะเลยเหรอ
เฮ้ยกูไม่เคยมีเลยเฮ้ยมึงกูหนักขอหน่อยดิขอหน่อย
ผมก็ไม่มี
เอาได้
อ๋อไปเกตใจเย็น
ให้
ขาคู่
นี่แน่หัวโผล่เลยมันไส้
เออ ว้า
เดี๋ยวเราปรับมุมกล้องปรับมุมกล้องก่อนเอา
ขาคู่ขาคู่
กูปรับมุม
ไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยพีแม่งบัดโยงชุดด้วยกัน
นี่อะไรวะดิ
ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นอาหาร
บัดโยงชุด
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยตัวเป็นไฟตัว
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เป็ดไฟ
เป็นไฟเป็ดเป็นไฟ
อะไร
รู้จักไหมลิเวอร์พูลไอ้เหี้ย
จะดึงทำไม ดึงทำไมเตรียมยา
ไอ้เหี้ย สายยาน
รู้จักลิเวอร์พูลมันอะ
ติดด้วย
ตีเลย โอ๊ย
รู้จักลิเวอร์พูลป่ะแกลิเวอร์พูลไอ้
ลิเวอร์พูล
เป็ดเป็นไฟเป็ดเป็นไฟ
จังหวะนี้แหละ
โอ๊
นี่ไง
ย
โอ้ยตายเลยตีทีเดียว
บอ
ไอ้
ลิเวอร์พูลไอ้เจม
เหี้ยผี โอ๊ย
ลิเวอร์พูลเจมส์
เฮ้ย
เอาไฟดับแล้วเฮ้ย
ไฟดับเฮ้ย taser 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 ยิงมันยิง
เอ้า
รอเวลานี้มานาน
เอ้า
ปิวเลย
มันเอ้ากูตายแล้วเหรอ
คลิกซ้ายค้างไอ้ดีคลิกซ้ายค้างที่ปืน
เอ้ยอย่าเพิ่ง
เอ้ากูตายเอ้ากูโดนพวกฟาดตายเหรอ
ผมจะ
กระโดดทีบไอ้ไทนี่กระโดดทีบเชื่อกู
ไม่โดน
โอ้
ลากมันลากมันลากมันลงไปพร้อมกับมึงเลยลากมันลงไปพร้อมกับมึง
ดินเอาปอม
เอ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
อย่าดิ้น
สัตว์มึงจะสู้โกดักได้ไงวะ
เล่นของเดียว
เอาลมควัน
แม่นแม่น
เลยคนนั้นเล่นของเล่นของเหรอเล่นของเหรอ
ลมควันลมควัน
เต็มหัวเลย
ลมควัน
ไป
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา
ยังไงอ่ะ
ลมควัน
อีกทีนึง
ลมควันลมควัน
เอ้ยไอระเหยจากที่พี่รับ
เออ
โอ้ยโอ้หักเลย
คลิกซ้ายขวาคลิกซ้ายค้างแล้วคลิกขวาคลิกขวา
คลิกขวาค้างก็ปล่อย
สูตรเข้าไป
ไม่ทัน
ไม่โอ้
นี่คือคลิปตัวไหน
ลมควัน
เอ้า
ตาย
เฮ้ยบอยชนะอีกแล้ว
นอนดมจนตายเลย
สโลว์เลย
โอ้ไม่เป็นน่ะ
อะไรวะจะได้อีกเร็ว
เออ
อะไรของมึงอะไรอ่ะ
โกดักอีกแล้ว
ไม่พอใจสัตว์ไม่พอใจ
ไอ้เหี้ยมันต่อย
เดินมาหน้าจอวง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ไม่ต้องอยากดังไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าออกนอกอย่าออกนอก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อุ้ย
เฮ้ยเรือดำน้ำ
ไอ้เหี้ย กูเดินมายังโคตรเหี้ยนะโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันของรัฐบาลแล้วนี่หว่า
อุ้ย
ไอเรือดำน้ำ
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ยยังไม่ตายยังว่ายน้ำอยู่ปอมแปม
เฮ้ย
ไปเขาว่ายน้ำอยู่ข้าง
ปอมแปม
ผม
นอก
ปอมแปมปอมแปม
ยังรอดผมยังรอด
ไอ้นี่ก็ตายอ้าวเอามี
ฮึบ
ปืนใหญ่ด้วย
ไอ้โอ้
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยพี่บุ้มเข้าไปด้านในมันจะทำให้พี่เก่งขึ้น
ฮึบ
จริง
ไม่ผมนั่ง
ลงไปไหนลงไปไหน
จระเข้ตกน้ำตายได้เหรอ
น้ำน้ำ
จงแข็ง
โอ้ด่านนี้โคตรใหญ่เลยอะ
จงแข็ง
ใช่
ที่ด่านนี้มันจะค่อยๆจมผมรู้
จงแข็ง
เอาหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้ว อ๋อเหลือมีคนอ๋อเหลือพี่อ้ำเหลือพี่อ้ำ
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอเนียน
อ๋อยังขึ้นได้อีกเหรอ
พี่อ้ำเนียนพี่อ้ำเนียน
ไอ้อ้ำเนียนอยู่ไอ้อ้ำเนียนอยู่
พี่อ้ำเนียนพี่อ้ำเนียน จระเข้ไม่จมน้ำไงพี่
จงแข็งจงแข็ง
จระเข้ไม่จมน้ำ
ลีนไปเลย
จระเข้ไม่จมน้ำ
ลงไปเลย
เฮ้ยบทขยี้เลยเราเป็นลมบทขยี้เลย
ลงไปเลย
จระเข้ไม่จมน้ำเลย
เออจระเข้ไม่จมน้ำไง
ไอ้เหี้ยไม่เท่
ไปอะไร เพื่อความอยู่รอดเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โง่ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงเรือดำน้ำลงจงน้ำลงน้ำเหรอ
สุดยอดไปเลย
นิ่งเลย
เจมขอร้องเจมมันมิดเจม
เดี๋ยว
เชีย
ไอ้นี่พอนี่
อ้าว
นี่ ไรเดอร์กิ๊ก
ไอ้พี่ยาไอ้พี่
โดนนิวเคลียร์เป่า
กูจะเกาะมึงอ่ะเอาดิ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 
โอ๊ย อย่าทำกูอย่าทำกู
เอาดิพี่
ใครมันปีนขึ้นไปข้างบนวะ
กูหนีละกูไปละกูไปละ
อยู่ไหนกันน่ะ
เจ๊กัปตันโกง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 มันกัปตันโกง
เฮ้ยไอ้เหี้ยบูมยิงตรงนั้นไปยังเสียโดนกูอีก ไม
ใครมันปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ย่ ไอ้เบเกตไอ้เหี้ย
เชี่ยนี่ ไม่
อยู่ไหนกันน่ะ
กูจับไว้ปุ๊บแน่น
อยู่ไหนกันน่ะ
กูไปแล้วไป
กัปตันโคกัปตันโค
มันโค
โอ้ยโกงโกงอันนี้โกงอันนี้โกง
เจอกูกัปตันโคนี่ดันลงเลย
ไอ้โคตรเหี้ยเลย
กัปตันโควันนี้
ไอ้โคตรเหี้ยเลย
เบเกยังไม่ตายไอ้ใจดียังไม่
แต่เจอไม่ใครทำอะไรผมได้ผมอยู่ข้างบน
เฮ้ย
จับไว้จับไว้
นี้ตลอดไป
ว้า
จับไว้จับไว้จับไว้
ไอ้ผมก็จะขึ้นผมอยู่บนนี้ตลอดไป
เฮ้ยมันขึ้นไปบนได้ยังไง
อ๋อได้เหรอ
เอ้ยน้ำเริ่มขึ้นน้ำเริ่มขึ้น
เฮ้ยบูมน้ำขึ้นบูม
พี่บูมพี่ต้องทิ้งอาวุธมันปีไม่
ต้องทิ้ง
โอ้
ได้
อาวุธ
โอ้นี่ไง
พี่ต้องทิ้งอาวุธ
ไม่ให้ยิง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  ไปแล้วไม่อยู่
อ้าว
พี่ต้อง
แล้ว
ไปไหนแล้ว
ทิ้งอาวุธ พี่ต้อง
ทิ้ง
ฮึบ
ทิ้งอาวุธ
แล้วผมโยนไปทิ้งผม
โอ้ย
ต้องโยนทิ้ง
กดอะไร
ขึ้นไปผม
spacebar ค้างใช่ป่ะ
มันจบแล้วพี่เบเกตอยู่ที่สูงกว่า
นี่
เอออย่า
ไอ้กูคือผู้รอดชีวิตกูคือผู้รอดชีวิต
จมจมจม
เอ้ ยบูมชนะเฉยเลย
ไอหมาจมน้ำตาย
เฮ้ยดึงขาเข้ามาว่ะ เฮ้ย ไปละ
ขอที
ไม่เอา
กูไม่อยู่ละกูไม่อยู่ละ
อ้ำพี่อ้ำ พี่อ้ำ
อ่า
อ๋อจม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 
พี่ดูดตัว
อุ้ยพี่บอยอย่าพี่บอยพันธมิตรพันธมิตร
พี่ดูด
เฮ้ย
มึงขึ้นมามึงตาย
ตัว พี่ดูดตัวพี่ดูดตัว
พวกมึงขึ้นมาพวกมึงตาย
เจ๊จ้า
ไปเลย
นี่
เฮ้ย
เชี่ยอะไรเชี่ยอะไร
เออ เขาบุ๊บผมเขาบุ๊บผม
โอ้
เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย
เออ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ้าว
อ้า
อ้าวกูโดนขีปนาวุธยิงตาย เฮ้ยมันมียิงขีปนาวุธด้วยเหรอกูเพิ่งรู้
พี่อ้ำทำไร
พี่พีทปล่อยผม
พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำพี่บอยกำลังขึ้นมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรือมันมียิงจรวดด้วยกูไม่รู้
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
นี่ นี่โยนแม่งเลย
เลย ไอ้ไทยดีไอ้บอยไอ้ไทยดีไอ้บอยอยู่หลังเรือไอ้บอยอยู่หลังเรือเอา
เฮ้ยเดี๋ยว เป็นนาคไม่จมน้ำเป็นนาคไม่จมน้ำ
ไอ้บูมขึ้นไปบูมขึ้นไป
ไอพีบอยอยู่หลังเรือไอ้บอยอยู่หลังเรือ
ขึ้นหลังเรือขึ้นหลังเรือขึ้นหลังเรือนั่นแหละ
ไอ้
พี่พีแข็งแข็ง
โอ้ เอาเข้าไปเอากูเข้าไปพัดเอากูเข้าไปพัดนะ
จงแข็งจงแข็ง จงแข็งจงแข็ง
ไอ้บูมไปไหนแล้วเนี่ย
กูไหลเข้าไปพัดเรือ
ไอ้บูม ใบพัดปั่นไปแล้ว
อ๋อ
กัปตันโคกัปตันโคกัปตันโคพวกนี้กัปตันโค
เฮ้ยจุก
น้ำขึ้น น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว
เฮ้ยน้ำขึ้นแล้วไม่อยู่แล้ว
ไอ้พีแม่งเอาตัวรอด
ไม่บาย
ไอ้พีเอาตัวรอดไปแล้ว
เอาตัวรอดเป็นยอดดี
พี่ยังไงพี่ยังไงเปิดไฟเราให้ก่อน
เอาตัวรอดเป็นเรื่องดี
อุ้ยเดี๋ยว
กดทิ้งอาวุธก่อน
ทำไม
กด F
เฮ้ยเมื่อกี้
ตายไปซะ
เอ้ย
ตายไปซะ
ได้อยู่
ไอพีให้มันขึ้น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอพีระวังมันโดนมันเกาะขาด้วย
ไอ้เหี้ยเป็ดโง่
เฮ้ย ไอ้ for your life for your life
เฮ้ยทำไมผมปีนไม่ได้
ไม่ตายไปหมดแล้วอาโหล
นี่มง
เฮ้ย
เฮ็ดบัตรเฮ็ดบัตร
อีแน่
อ้าว
ไอ้เหี้ยตลบตกทะเลไปเลยก็เหี้ย
ลอยไปเลย
หมัดเดียวลอยเลยดิ
เฮ้ยเบเกตว่ะเบเกตมา
โอ้ยเกมมาว่าด่านนี้ทำไมกูไม่เคยชนะเลยวะ
พี่เราสามคนไม่ชนะเลยอ่ะ
อะไรวะเมื่อกี้กูควรชนะนะ
โอ้
เงียบ
เนี่ย
เอา
เชี่ยอะไรเนี่ย
โดนโขกหัวความแล้วเกม
อย่าไทยดีอย่าไทยดีอย่า
นี่
มีคนยิงปืนน้ำแข็งมีคนยิงปืนน้ำแข็ง
มุ มอย่านะ ขอ
ไปละไอ้สัตว์ไปละ
นี่ ลงทะเลไปก่อนเป็ดโอ้
เออ
ย
เฮ้ยหวั่นไส้
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์กู
เฮ้ย เฮ้ยอย่
ไอพี่บอย
มา
า
ไอ้มึงไอ้โง่เอ้ย
พี่บอย ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
อย่าเกาะ
ไอพีพีขึ้นไปแล้ว
ยังไงวะบุ แป๊บนึงขอแป๊บ
พีพีขึ้นไป
ไม่มีแป๊บไม่มีแป๊บทั้งสิ้น
ทำไมมันพยายามจะขึ้นที่สูงกันหมดเลยวะ
ไปแล้วไปแล้วไม่
บอย
เชี่ยแล้ว
อยู่แล้ว
นี่
ไม่อยู่แล้วบ๊ายบาย
สลบไปแล้ว
เอาลง
โวยอะไร
ที่สูง
โวยอะไรสัตว์
ขึ้น
ไอ้ไหล
ปล่อย
ที่
ไหลให้ลงมาเลย
เองไหล
ทำไมไม่ขึ้นวะ
ไอ้ใจดีเข้าไป
ขึ้นสิลูก
ไม่รู้
พักเลยนะ
เฮ้ยมันจะดำน้ำแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ยอย่าบอกนะเหตุการณ์นี้
มาพี่ครับไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เหตุการณ์นี้
ผมออกไป
อะไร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 
ฮึบ
ผมยังไหวพี่ผมยังไหว
อีพุ่มอีขึ้นมาพุ่ม
เฮ้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
เฮ้ยอะไรขีปนาวุธ เฮ้ยทำไมขีปนาวุธอ๋อติด
เออโอ้
โง่
เอออย่า
ไป ไม่เก็ต
เฮ้ย
ตีมันตีมัน
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย ก่อน
กูขอแป๊บขอแป๊บ
พีพีมีปืนน้ำแข็ง
ไปแป๊บไปแป๊บไปแป๊บ
ขอแป๊บ
อ้าสลบ
ไม่
สลบ
ขอแป๊บ
เอาหน้าจุ่มน้ำเลยจ้า
เข้าเครื่องยนต์
ขอแป๊บ ขอ
ไอ้
มันปีน
แป๊บ
ยาอย่าทำกูอย่าทำกู
ยังไงอ่ะมันปีนยังไงอ่ะ
ฮึบ
ขอร้อง
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
เบเกต
อย่าทำกู
เบเกต เราต้องจัดการ
ขึ้นมาเลย ขึ้นเลย
อย่าทำกูอย่าทำกู
ไอ้เบเกตมือ
อย่าทำกูเลย
พี่ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
อย่าขึ้นมา
ขัวคอ
ผมมาแล้วผมมาแล้วไปแล้วไปแล้วมาแล้วไปแล้ว
กูมาละกูมาละ นี่มง
มอง
เ
มองโลกไปเลย
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้วกูอีกแล้ว
ฮ้ยติดพุง ติดพุงติดพุงติดพุง ติดบักติดบักติดบัก
ติดมุม
ไปเกตอย่าให้พี่เจมส์ชนะไปเกต
โค
ติดมุม
ติด
นี่
ไอ้ติดบักกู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 ติด
นี่ไง
เอาติด
บัก
ไปแก
กูติดบัก
พอเด็กศึกพอเด็กศึกเดี๋ยวเด้
ไอ้เขาติด
ไปเกตขึ้นไปอีก
ไปแล้ว
ไปอีก
ขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกไปแล้ว
ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก
สูงกว่านี้สูงกว่านี้
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
โอ้โห
ขึ้นไปอีก
ไปเกต
ตัวพี่เจมส์หล่น
ไป
เกตมงมันมงมัน
แน่ๆเลย
มอง
มงมัน
อ้าช่วยด้วย
ไปแล้ว
กูไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ยเหี้ยจระเข้ว่าย
กูรอ
ไม่
น้ำไม่เป็นจระเข้
เบเกชนะเลย
กูรอชีวิต
เฮ้ยไปเกตโอ้โหสามตาติดเลยเหรอ
อาตายไปกันเหรอ
ว้าว
อย่าออกกล้องอย่าออกกล้อง
ดีครับดีครับฝากตัวฝากตัว
อย่า
เยี่ยมผีสัตว์
ฝากเนื้อฝากตัวนะ
ทำกู
ใหญ่มายุ่งกู
ครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เป็ดนิ่งเลย
ย
ตัวไอ้งูไม่โคตรน่าหลืมเลย
เป็ดก็นิ่งเลย
ตัวไม่โคตรน่าหลืมเลย
ตัวกูไอ้เหี้ย
ตัวโคตรน่าหลืมเลย
จบ